กราบสวัสดีครับผมอยู่กับผมบุญเรืองสล็อตอีกแล้วนะโอ้โหเมื่อคืนเราโคตรโหดเลย โอ้โหแตกที่หายไปเลยเมื่อวานนะของเมื่อวานโคตรเอา เมื่อวานที่ผมเล่นนะ วันนี้มาอีกรอบกับสูตรเด็ดสูตรเดิมนะต้องสปิน10รอบนะมา วันนี้จัดที่ bet 8 บาทนะโอ้5รอบเข้าไปแล้วเพิ่งจะมา เฮ้ยเจก็ไม่มีไม่เป็นไรหลอกล่อยอมใจกันไปก่อนนะ ปั่นหลอกๆไปก่อนปั่นหลอกๆไปก่อนกับสูตรเด็ดสูตรเดิมของเรานะคิวช่องแรกมาหรือเปล่าวายมาจังหวะนี้เหมาเอไปแถบหนึ่งแล้วก็เจช่อง2ไม่มานะโอ้โห มา เจเอ้ยสวยดิโอ้โหจัดให้ตามคำขอเลยนะแดงต่อจังหวะนี้10กับหน้าเขียวเข้าไปโอ้โห โอ้โหไม่ไหลต่อว่า เสียดายเสียดาย เจช่อง2มาโอ้ย10เจตกผิดช่องอีกเมื่อกี้ เฮ้ยเคมาว่ะทำงานว่ะหน้าเขียวมาหรือเปล่าโอ้เขียวเออเคเหมาไปกับวาย100โอ้โหวายอู้ มันหายไปตัวหนึ่ง โอ้ยแถวที่3อ่ะขออนุญาตปรับเบ็ดมันเบียดยิน เฮ้ย มา เอหรือเปล่าเอมาจังหวะนี้ได้ต่อเจแล้วแหละช่อง2 KY อย่างนี้ KY ไหลลื่นเลย KY เรียบร้อยเลย K มาอีกหรือเปล่าวายมาจังหวะนี้เหมาไป2แถวแรก โอ้โหวายมารัวๆเลยว่ะหน้าเขียวมาช่วงแรกอ่ะ761 บาทนะโคตรเอา พี่เขาเอาว่ะพี่เขาเอาว่ะโอ้โห แตกแบบนี้ก็ได้เสียวกันดิมาเอจังหวะนี้ ปึ้งเปลี่ยนเป็นวายเรียบร้อย10ต่อเคไปด้วย ฟ้าโอ้ยโอ้โหหมายว่าฟ้าช่อง2มีลุ้นไหมเนี่ยฟ้าช่อง2เอ้ยมาว่ะเขียวช่อง2เขียวช่อง เขียวก็ไม่ให้10ก็ไม่ให้ โอ้ น้ำขึ้นให้รีบตักนะทุกคนน้ำขึ้นให้รีบตักมาดิ360 บาท โอ้ยเอ้ยได้อยู่มา432จังหวะนี้แหละจังหวะนี้ ต้องไหลนะวะ เฮ้ยโอ้โหม่วงไม่มา8 บาท จะร้องเฮ้ยวายคู่เรียบร้อยวายมาอีกคิวช่องแรก1,800โอ้ อุตส่าห์ลุ้นคิวลืมดูอีกตัว โอ้ลีเชต เฮ้ย มา ขอเจเข้าช่อง2มา เจก็ไม่เข้า ถ้าเจเข้าช่อง2มันจะแตกเพิ่มไงแล้วมันแบบ มีช่องอื่นให้ลุ้นได้อีก เขียว นี่เขียวมาผิดช่องเหรอมาทำพี่อะไรช่องแรก โอ้ยชาย เคดิไอ้หนุ่ม เอก็มาไม่รู้เวลา เคช่องแรกสวยสวยงาม เจช่อง3เรียบร้อยเข้ากรอกจังหวะนี้เอมาหรือเปล่าที่ช่อง3หน้าเขียว มันไม่ไหลให้สักทีวะ เฮ้ยไหลให้พี่หน่อยไอ้หนุ่มไอ้ชาย ไหลยากไหลเย็นแถวนั้น10จังหวะนี้10ไปอีกรอบหนึ่งเคมาหรือเปล่าช่อง3เคมาอย่างนี้ทำหน้าที่ของโอ้โห แคปเตอร์มาไม่ครบ ขาดตัวหนึ่ง โอ้โหจบเลยอย่างนี้ มีอะไรต่อไม่มีนะ จังหวะนี้นะเราก็ซัดไปที่ 3,000 แล้วว่ะโอ้ยเหี้ยเปลือกแป๊บเดียว 3,000 ว่ะ ทุน210ของเราเจมาจังหวะนี้ฟ้ามาช่อง3วายมาแทนก็ได้เรียบร้อยเลยจังหวะนี้โอ้เขียวต่อโอ้โหดวงมันจะเอาว่ะวันนี้เหิมเกลิมว่ะ โอ้ โอ้วายคิวต่อจังหวะนี้เอมาหรือเปล่าช่องแรก10ช่อง3ก็ไม่มีนะ โอ้โหเข้าฟรีสปินสักทีดิ ขอแบบสาดหนักๆสักทีดิจะไปนอนแล้ว โอ้โห โอ้โห พูดยังไม่จบเลยอ่ะ โอ้โคตรเอา12รอบมาฟรีสปินเบส60มาดิมึงไอ้เหี้ย โอ้โหแต่ เกลือไปแล้วว่ะ2 2 3ไม้10ก็ไม่น่ามี จังหวะนี้เงียบ ตามระเบียบไปหรือเปล่า6รอบสุดท้ายเจ5รอบสุดท้ายโอ้โหเคไม่เข้าช่องแรก วายจังหวะนี้ แล้วก็โอ้โหเงียบเหงาตามระเบียบ10เรียบร้อย มีอีกไหม วายมาจังหวะนี้เป็นวายเรียบร้อยเลยนายฟ้าช่องแรกมาฟ้า ยังได้อยู่ยังได้อยู่มา รอบสุดท้าย มันไม่ไหลอะเมื่อกี้เสียดายไม่น่าจะไหล โอ้ หมดแล้วว่ะ ไอ้เหี้ยพอละ ยิ้มเลยเนาะๆเลยยิ้มเลยเนาะๆเลยชีวิตนี้ผมขออนุญาตพอแค่นี้ก่อนดีกว่านะ ปั่นต่อก็ได้แหละแต่เอาแค่นี้พอนะไม่โลภนะทุกคนนะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับ